สวัสดีครับ นะครับวันนี้เราก็มาแนะนำวิธีการ ใช้เครื่องตรวจวัดค่า pH ของดินนะครับ อันนี้ก็ ดูหน้าปัดครับก็จะมี การวัด ความชื้นด้วยมีมอย มีไมเชอร์ด้วยนะครับ แล้วก็มีค่า pH เลขหนึ่งถึงเลขเจ็ด ถ้าเจ็ดก็คือเป็นกลางค่าดินเป็นกลาง pH เป็นกลางนะครับ ถ้าต่ำกว่าเจ็ดก็จะเป็น กรด แต่ถ้ามากก็จะเป็นด่าง
ค่ะ
นะครับผม วิธีการนะครับเราก็จะ ขุดดินนะครับลงไปให้เลยหน้าดินลงไปครับ ให้อยู่ประมาณสักสิบเซนก็นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าดินด้านหน้าบางที ค่า pH มันอาจจะเพี้ยนเพี้ยน วิธีเช็คก็คือเอาจุดสัมผัส ตัวนี้นะครับจิ้มลงไปในดิน กดดินไว้ ให้หน้าดินมันสัมผัสเต็มที่นะครับ
อันนี้เราวัดเราวัดค่า pH เพื่ออะไรอะคะ
ค่า pH ของดินอ่ะมันมีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชนะครับ พืชบางชนิดชอบ ดินที่เป็นกรดอ่อนๆอย่างผมยกตัวอย่างอ้อยนะครับก็เขาจะชอบ ใกล้เคียงกับ ดินที่เป็นกลาง
ค่ะ
ค่า pH เป็นกลางหรือมีกรดอ่อนๆนะครับอยู่ประมาณ หกจุดห้า ถึง เจ็ด
อืม
ก็อันนี้คืออ้อยจะเจริญเติบโตได้ดีนะครับพอเราปักลงไปในดินแล้วนะครับผ่านไปสักประมาณ สามถึงห้า นาทีเราก็มาดูนะครับเพื่อให้ค่าของมันเฉลี่ยได้ใกล้เคียง
ค่ะ
มากที่สุด
ค่ะ
มาดูค่าตัวเลขครับเมื่อกี้เราปักไปเนี่ย นะครับจากค่าเจ็ดมันก็ พอวัดปุ๊บลงมาเหลือห้า
ค่ะ
นะครับพอเวลาผ่านไปประมาณห้านาทีนะครับ สี่ถึงห้านาทีนะก็ปรับมาอยู่ประมาณ ห้าจุดสอง นะ ห้าจุดห้า
ค่ะ
ประมาณนี้ครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าดินตรงนี้นะครับมีค่าความเป็นกรด
แล้วแบบนี้เราต้องทำการใส่ปุ๋ยอะไรยังไงอะคะ ถ้าเกิดว่าดินเรามีความเป็นกรด
ถ้าเราต้องการปรับมาให้ค่าเคียง ค่าเป็นกลางมากขึ้นก็คือเลขเจ็ดตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ก็สามารถเอาพวก สารโดโลไมต์นะครับมีส่วนผสมของแร่ธาตุพวก แมกนีเซียมแคลเซียมนะครับเราก็จะปรับค่าความ
ค่ะ มาช่วยเสริม
ค่าความเป็นกรดให้ขึ้นมา
โอเค
ใกล้ๆให้มาก ให้ให้มาหาเลขเจ็ดให้มากขึ้นนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ แนะนำปรับนะครับทุกปีทุกปีนะครับ ก็จะทำให้ ดินกลับมาเป็นสภาพความเป็นกลางปุ๋ยที่เราใส่ลงไปก็จะใช้ งานได้เต็มที่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนคะ วันนี้ช่อง K C Farm นะคะ พามาดูเทคนิคนะคะ จากคุณอภิพัฒน์นครสวรรค์สติลนะคะ ได้มาแนะนำเทคนิคกันนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง K C Farm Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ